สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องระบบบำบัดน้ำเสีย แบบบ่อเกอะบ่อซึม ซึ่งมันมีใช้กันโดยทั่วๆไปเมื่อประมาณ 40-50 ปีนะครับ สมัยก่อนนี่เรายังไม่มีเทคโนโลยีอะไรที่จะมาทำการบำบัดน้ำเสียได้ เราก็ทำกันโดยทั่วๆไปแบบภูมิปัญญาของคนไทยนี่แหละเราใช้เป็นวงกรอบซีเมนต์ทั่วๆไปที่ทำกันอยู่ ซึ่งปัจจุบันนี้เองเนี่ยระบบชนิดนี้เนี่ยก็คง ไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วนะฮะเรามาใช้เป็นพวกถังสำเร็จรูปกันบางคนก็เรียกว่าถังดำแต่มันยังมีบ้านเรือนนะครับซึ่งขนาดอายุเนี่ย40-50 ปีขึ้นไปเนี่ยก็ยังใช้บ่อเกอะบ่อซึมอยู่ แม้กระทั่งหน่วยงานของ รัฐเองนะฮะซึ่งเป็นหน่วยงานเก่าๆสมัยก่อนพวกบ้านพักพวกอะไรของราชการเนี่ยที่ยังมีใช้กันอยู่ 40-50 ปีเนี่ยก็ยังใช้ระบบพวกนี้อยู่นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราคงไม่ได้ใช้กันแล้วนะฮะฉะนั้นเองวันนี้เองเนี่ยเราก็คงจะต้องมาคุยกันถึงเรื่อง การทำงานของระบบบำบัดน้ำเสียชนิดบ่อเกอะและบ่อซึมนะฮะว่ากระบวนการทำการขึ้นมาแต่ละขั้นตอนก็ทำงานยังไงมันจะมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ ไอ้ตัวระบบบำบัดน้ำเสียเนี่ยขั้นตอนของเขาเองเนี่ยเขาก็จะมีก็คือเป็นบ่อเกอะบ่อซึม ซึ่ง จากห้องน้ำห้องส้วมทั้งหมดที่เราต่อกันเข้ามาเนี่ยน้ำเนี่ยเป็นเครื่องกระเดวสิ่งปฏิกูลมันจะเข้ามาสู่ ไอ้ตัวถังเกิดก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะไปจากถังเกิดเกิดกระบวนการย่อยสลายแล้วเนี่ย ในการบำบัดแล้วเนี่ยก็จะไปสู่ถังซึม ไอ้ตัวซึมนี่เองก็คือทำให้น้ำเนี่ยมันซึมไปตามสภาพของพื้นที่นะครับ บางที่ก็อาจจะต้องต่อท่อถ้าเขามีท่อมีรางระบายน้ำหรือมีแหล่งน้ำสาธารณะอะไรก็ได้แต่ที่มันใกล้ๆ เขาก็จะ ปล่อยลงไปเลยโดยไม่ได้ให้ซึม นะครับ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนในการทำงานกันนะครับ มันก็จะมีอยู่2ชุดที่เราบอกแล้วโดยทั่วไปก็คือใช้วงขอบซีเมนต์ตามท้องตลาดนี่แหละครับที่เขาใช้กันอยู่นะฮะก็จะเป็นตัวบ่อเกอะนะครับซึ่งบ่อเกอะเนี่ยก็บอกกันแล้วว่าคือน้ำเสียทั้งหมดเลยที่เข้ามาเนี่ยจะเข้ามาที่บ่อเกอะก่อน มันบ่อเกอะเนี่ยเขาก็คือเก็บพวกกากและสิ่งปฏิกูลที่เกิดจากการขับถ่าย นะฮะของเราเองเนี่ยจะเอามากักไว้ตรงนี้ตัวนี้คือตัวสำคัญ นะฮะมันก็จะเกิดจุลินทรีย์ที่ไม่ต้องการออกซิเจนเนี่ยมาทำการย่อยสลายสารอินทรีย์หรือไอ้ของเสียที่เราขับถ่ายไปทั้งหมดเนี่ยให้เป็นน้ำให้เป็นโมเลกุลก็คือเป็นน้ำนะครับออกมาแล้วกระบวนการเหล่านี้เองพูดง่ายว่ามันเหมือนกับว่าไอ้ของที่เราขับมาเนี่ยก็คือของเสีย ของเสียเหล่านี้เนี่ยเราจะกำจัดเนี่ยให้น้ำมันดีขึ้นได้ก็คือต้องใช้จุลินทรีย์เท่านั้นซึ่งจุลินทรีย์ตรงนี้เองเขาเรียกว่าเป็นจุลินทรีย์ที่ไม่ต้องการออกซิเจนมันจะใช้เวลาในกระบวนการในการย่อยสลายพวกนี้เนี่ย ประมาณ 36 ชั่วโมง นะครับหลังจากนั้นแล้วส่วนที่เป็นน้ำใหม่ก็เข้ามา ไอ้น้ำเสียที่ผ่านกระบวนการบำบัดก็จะไปสู่ บ่อซึมต่อนะครับไอ้บ่อซึมนี่เองเนี่ยมันก็จะมีเป็นพวก เจาะรูให้พุนเพื่อให้น้ำเนี่ยเข้าออกได้ให้ซึมขึ้นไปนะครับ ทีนี้ไอ้ตัวนี้เองเนี่ยเวลาในการทำงานของมันเนี่ยปัญหาและอุปสรรคของมันที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือ ถ้าแหล่งน้ำตรงที่ ชุ่มน้ำมากๆหรือว่าเวลาฝนตกเนี่ยมีน้ำเยอะ ไอ้ตัวบ่อเกิดบ่อซึมเนี่ยมันก็จะตันง่ายเต็มง่ายนะครับ หรือถ้าเป็นพื้นที่ ที่ น้ำเนี่ยซึมได้ง่ายนะครับซึมได้ง่าย มันก็จะมีปัญหาตามมาอีกก็คือ น้ำที่เราไปทั้งหมดยังไม่เกิดกระบวนการย่อยสลายได้หมดเลยมันซึมไปแล้วฮะมันก็เหลือแต่กากเท่านั้นเองซึ่งกากเหล่านี้เองที่ตกค้างอยู่ในบ่อเกิด มันก็จะไม่มีจุลินทรีย์ในการที่จะมาย่อยสลายแล้ว นะฮะมันนั้นทั้งหมดนี้ก็คือขึ้นอยู่กับของสภาพของแวดล้อมของพื้นที่มัน นะครับ ในเรื่องการบำรุงดูแลรักษามันก็ไม่ได้มีอะไรที่ยุ่งยากและขั้นตอนเนี่ยมากมายอะไรเลย เพียงแค่ว่าหนึ่งปัจจุบันเนี่ย ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ยเราใช้น้ำในการชำระใช่ไหมแต่ปัจจุบันเราใช้กระดาษ เพราะฉะนั้นไอ้กระดาษเนี่ยมันย่อยสลายไม่ได้เพราะฉะนั้นพอมาตกไปอยู่ในถังเกิดปั๊บเนี่ยจุลินทรีย์มันจะไม่ย่อยสลายสิ่งพวกนี้นะครับพวกผ้าอนามัยต่างๆสิ่งที่ย่อยสลายไม่ได้ถุงพลาสติกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่หลุดเข้าไปเราใช้กันไปนี่ มันจะเกิดกระบวนการย่อยสลายไม่ได้มันจะทำให้บ่อเนี่ยเต็มหรือว่าตันเนี่ยได้ง่าย นะครับวิธีการกำจัดเพราะเมื่อมันมีการเต็ม นะฮะราดน้ำเนี่ยไม่ลงมีกลิ่นเหม็น มันก็มีทางเดียวก็คือเราก็ต้องไปหา รถ นะฮะที่มาดูดสิ่งปฏิกูลเหล่านี้ นะครับ เนี่ยไอ้ตัวบ่อซึมตรงเนี้ยมันน้ำมันซึมเข้าก็ได้ ออกก็ได้บอกแล้วว่าขึ้นอยู่กับน้ำนะฮะ ที่เข้ามาทีนี้พวกนี้แล้วเวลาเต็มเขาเรียกว่าส้วมที่เราใช้ก็อยู่เต็มมันจะราดน้ำไม่ค่อยลงแล้วมันก็จะมีกลิ่นส่วนมากแล้วเราก็จะใช้ตามเอารถเทศบาลมั่งหรือของเอกชนนะมาดูดซึ่งเราเรียกว่าดูดส้วมกันก็แล้วแต่อายุในการทำงานหรือว่าระยะเวลาในการดูดไม่เท่ากันนะครับหนึ่งขึ้นอยู่กับการใช้งานถ้ามีคนเยอะเขาก็จะเต็มเร็ว หรือถ้าเป็นพื้นที่ที่มีน้ำเข้าได้ซึมได้เนี่ยไอ้พวกน้ำใต้ดินเนี่ยมันก็จะเข้าไป นะครับเวลาเข้าไปได้ขึ้นมาปั๊บมันก็ทำให้เราเนี่ยราดน้ำไม่ค่อยลงแล้วก็เต็มเร็วแล้วน้ำที่มันซึมเข้าไปในดินเนี่ยก็เราถือว่าเป็นน้ำพวกน้ำท่าทั้งหมดเนี่ย จุลินทรีย์เหล่านี้จะไม่ถูกกับ น้ำ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติเข้าไปเพราะว่า จุลินทรีย์มันจะไม่ชอบพวกน้ำที่เป็นกรดหรือเป็นด่างมากจนเกินไปมันจะทำให้จุลินทรีย์เนี่ยไม่เกิด ไอ้ที่มีอยู่ก็จะตายเมื่อจุลินทรีย์ไม่มี มันก็ไม่มีอะไรที่จะไปย่อยสลายไอ้ของเสียที่มา กับการขับถ่ายของพวกเราได้นะครับมันก็จะทำให้บ่อเนี่ยมีกลิ่นเหม็นแล้วก็เกิดจากการหมักมันจะเป็นพวกแก๊ส นะฮะซึ่งเราจะได้กลิ่นกันอยู่โดยเป็นประจำ นี่แหละคือข้อเสียของเขาเองนะฮะข้อดีมันก็คือมันถูกอ่ะ มันทำได้โดยทั่วๆไปเพราะฉะนั้นตัวนี้เองมันยังมีในหน่วยงานเก่าๆเนี่ยยังใช้กันอยู่อีกเยอะแล้วก็ตามบ้านเรือนนี่ใช้กันอยู่เยอะมากนะครับแต่ถ้าเป็นบ้านรุ่นใหม่พวกบ้านจัดสรรอะไรพวกนี้ต่างๆเขาไม่ใช้แล้วครับเขาจะไปใช้เป็นพวกถังสำเร็จรูปกัน เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปแล้วเนี่ยบ่อเกอะบ่อซึมในณปัจจุบันตัวนี้นะฮะ เราจะไม่ค่อยได้ใช้กันแล้ว นะครับ ถ้าของใหม่ถ้าของเก่าเขามีปัญหาเขาก็จะรื้อทิ้งแล้วเขาก็จะซื้อของใหม่เข้ามาทดแทน ซึ่งของใหม่มันก็เป็นพวกเทคโนโลยีขึ้นมาใหม่จะมีตัวกลางแล้วเราจะไม่เป็นบ่อเกอะบ่อซึมธรรมดาอย่างนี้ละมันเริ่มมีเขาเรียกว่าตัวกลางเป็นมีเดียเอาเข้ามานะฮะเพื่อให้จุลินทรีย์มาเกาะ ตรงนี้และไอ้น้ำเสียที่เข้ามาทั้งหมดมันจะผ่านไอ้ตัวกลางตัวนี้ซึ่งตัวกลางตัวนี้จุลินทรีย์มันจะเกาะอาศัยอยู่มันก็จะดักกินของเสียนะฮะที่เราขับถ่ายออกมาทั้งหมดแล้วก็กลายไปเป็นโมเลกุลเล็กๆแค่นั้นเอง นะฮะซึ่งตัวนี้เองเนี่ย มันเป็นเทคโนโลยีแล้วการบำบัดก็จะใช้เวลาเร็วขึ้น จากบ่อเกอะบ่อซึมเราใช้36ชั่วโมงไอ้ตัวนี้อาจจะอยู่แค่20หรือ24ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตัวกลางนะครับ ไอ้บ่อเกิดบ่อซึมนะฮะที่เราก็พูดมาตั้งแต่ต้นมาเนี่ยนะครับหลักๆมันเลยมันก็มีอยู่แค่นี้นะฮะก็มีบ่อเกอะนะฮะมีหน้าที่รวบรวมกากและของเสียเนี่ยตั้งแต่ ห้องน้ำห้องส้วมที่เราใช้กันทั้งหมดจะมากักแล้วให้เกิดกระบวนการย่อยสลายตรงนี้ให้เป็นน้ำจากน้ำตัวนี้เองก็จะไปถึงบ่อ ซึมซึ่งเราก็จะปล่อยน้ำเนี่ยซึมไปเองโดยธรรมชาตินะไปตามดิน ก็คงไม่มีอะไรที่ซับซ้อนแล้วก็ยุ่งยากนะครับ ทีนี้เราก็จะมาคุยกันต่อนะฮะในเรื่องของตัวถังสำเร็จรูปซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเขาเรียกว่าชนิดถังกรองไร้อากาศนะฮะคำว่าไร้อากาศก็คือเราไม่ได้เติมอากาศให้กับจุลินทรีย์มันแต่ มันจะมีการเพิ่มเติมมาจากบ่อเกอะบ่อซึมนะครับนั่นก็คือเราจะมีตัวกลางก็ถึงจะใช้คำว่าฟิลเตอร์นะครับใช้ว่าคำว่า filter anaerobic filter filter ตัวนี้ anaerobic ก็คือไม่มีอากาศส่วนฟิลเตอร์นี่ก็เป็นตัวกลางนะครับมีตัวกลางเพิ่มขึ้นมาจากบ่อเกอะบ่อซึมเราไม่มีนะฮะตัวนี้เองเนี่ยมันก็มีรูปร่างหน้าตาของตัวระบบเนี่ยหลายอย่างนะครับซึ่งแล้วแต่คนที่จะออกแบบมาแต่ขั้นตอนก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ถังกรองไร้อากาศเนี่ยนะครับที่มีใช้กันอยู่โดยทั่วๆไปเนี่ยก็มีอยู่3ชนิดนะครับคือชนิดที่ สั่งผลิตขึ้นมาเองนะครับซึ่งเป็นถังขนาดใหญ่ นะฮะหรือว่าขนาดทั่วๆไปในท้องตลาดไม่ค่อยมีขายหรือเฉพาะพื้นที่ของเขาออกมาโดยเฉพาะเลยเช่นพวกอุตสาหกรรมหรืออาคารขนาดใหญ่ นะครับพวกคอนโดอะไรต่างที่จะใช้ชนิดนี้นะครับและอีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นชนิดที่ แบบมีขายอยู่ในท้องตลาดนะครับก็อันนี้จะมีใช้ก็โดยมากกว่าที่แบบเป็นชนิดที่สั่งทำนะฮะเพราะมันง่ายแล้วก็สะดวกต่อการติดตั้งนะครับแล้วก็อีกชนิดหนึ่งซึ่งอันนี้ก็คือใช้กันโดยครัวเรือนทั่วๆไปอย่างเช่นถ้ามีบ้านพวกบ้านจัดสรรอะไรอย่างเงี้ยนะพวกทาวน์เฮาส์เขาก็จะติดบ้านหลังละจุดละจุดละจุดก็ถึงเรียกว่าติดตั้งกับที่นะครับอันนี้เป็นขนาดเล็กก็เรียกว่าครัวเรือนก็คือถ้าเป็นถังขนาดใหญ่ที่เราต้องสั่งผลิตเองเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็นพวก โรงงานอุตสาหกรรม นะฮะที่ไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไป กับเป็นพวกที่เป็นอาคารสำนักงานหรือพวกคอนโดออฟฟิศ ทีนี้ ไอ้ตัวถังที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยสั่งผลิตขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากที่ว่าหนึ่ง ในการที่เราจะติดตั้งระบบบำบัดน้ำเสียให้มันมีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมหรือปริมาณน้ำเสียที่เข้ามาของแต่ละแหล่งกำเนิดของน้ำเสียนะครับเขาก็จะออกแบบมาเป็นเฉพาะที่เลย นะฮะว่ามันต้องใหญ่ขนาดแค่ไหนแล้วขั้นตอนควรจะมีอะไรบ้างอะไรบ้างนะฮะซึ่งก็จะคล้ายๆกันนะครับอาจจะมีการเพิ่มโปรเซสขึ้นมาอีกขั้นตอนหนึ่งจากไอ้ตัวถังสำเร็จรูปถ้าไม่มีถังตกไอ้ตัวนี้ใหญ่มากกากตะกอนมันเยอะเขาก็จะไปทำเป็นถังตก แล้วก็มาอีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นถังเนี่ยสำเร็จรูปขนาดใหญ่อันนี้ก็คือมีขายโดยทั่วๆไปกันอย่างแพร่หลายปัจจุบันนะฮะส่วนมากแล้วเนี่ยมักจะเป็นคอนโด กับพวกหอพักธรรมดาซึ่งขนาดคอนโดขนาดเล็ก หรือไม่พวกหอพักหอพักจะนิยมใช้มากเพราะว่าหอพักมันไม่เยอะเหมือนคอนโดเท่าไหร่นะครับก็จะเอาถังพวกนี้เราไปติดตั้งกันซึ่งเราเรียกกันว่าถังแคปซูล บางคนเรียกว่าถังแคปซูลแต่ขบวนการก็คือเหมือนกันขึ้นอยู่กับปริมาณขนาดเล็กและขนาดใหญ่ขึ้นอยู่กับปริมาณของน้ำเสียที่แหล่งกำเนิด นะฮะเราจะใช้10ลูกบาศก์เมตร20ลูกบาศก์เมตรก็ขึ้นอยู่กับอาคารนั้นว่ามีคนอยู่ประมาณเท่าไหร่ใช้ปริมาณน้ำเสียเท่าไหร่พอคำนวณออกมาแล้วว่าโอเคมันต้องใช้น้ำเนี่ยประมาณ10ลูกบาศก์เมตรเขาก็จะไปหาสั่งซื้อในท้องตลาดซึ่งเขาก็จะมีบอกไว้ว่าถังนี้สามารถรองรับน้ำเสียได้10ลูกบาศก์เมตรก็ค่อยซื้อน้ำมาติดตั้งได้เลย ทีนี้มาดูไอ้ตัวถังบำบัดน้ำเสีย ชนิดถังกรองไร้อากาศที่ติดตั้งกับที่ อันเนี้ยเราจะเจอกันโดยทั่วๆไปณปัจจุบันเนี่ยนะครับถังชนิดนี้เนี่ยก็คือมันจะรองรับได้1ครัวเรือนประมาณครัวเรือนหนึ่งก็1ใบครัวเรือนหนึ่งก็1ใบซึ่งมันก็จะมีขายอยู่ในท้องตลาดนะตั้งแต่ประมาณ800ลิตร 1,000 ลิตรนะครับถึง 1,500 แต่โดยทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณสัก 1,000 เพราะว่าครัวเรือนหนึ่งก็คือประมาณสัก4คนก็จะใช้ขนาดแค่นี้งั้นไอ้ถังชนิดนี้ในปัจจุบันเป็นถังที่ ง่ายที่สุดติดตั้งง่ายที่สุดนะครับซึ่งมีขายอยู่ในท้องตลาดเยอะไปหมดนะครับก็ซื้อเข้ามาแต่ถามว่าขั้นตอนต่างๆในการทำงานเหมือนกันไหมเหมือนกันเขาถึงเรียกว่าถังกรองไร้อากาศก็คือเขาก็มีตัวกลางเหมือนกัน จากเป็นตัวที่เราเห็นว่าถ้าเป็นถังบ่อเกิดบ่อซึมก็คือบอกไอ้นี่ก็คือเหมือนเกิด ใช่ไหมฮะแต่เขาไม่มีตัวกลางแต่ไอ้นี่ก็พัฒนาขึ้นมาก็น้ำเสียเข้ามาปั๊บก่อนจะออกคุณต้องผ่านตัวกลางก่อนเพราะเขาเลี้ยงจุลินทรีย์ไว้ย่อยมันประสิทธิภาพมันก็จะดีกว่าบ่อเกิดบ่อซึม โดยทั่วๆไปครับ นี่เรามาพูดถึงว่าไอ้ถังบำบัดน้ำเสียทั้ง3อย่างเนี่ย ที่เลือกใช้กันอยู่โดยทั่วไปอย่างเช่นถ้าเป็นคอนโดขนาดใหญ่นะครับส่วนมากแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยเขาจะใช้ออกแบบเป็นถังคอนกรีตก็ได้หรือจะเป็นถังที่เขาผลิตขึ้นมาเองสั่งผลิตขึ้นมานะครับ ส่วนถ้าเป็นถังแคปซูลหรือที่ว่าใช้เป็นตัวถังที่มีขายอยู่ในท้องตลาดส่วนมากก็จะเป็นคอนโดขนาดเล็กหรือที่จะไปใช้กับพวกหอพัก หรือพวกอพาร์ตเมนต์เล็กๆนะฮะก็คือย่อยลงมารับน้ำได้ตั้งแต่10 ลูกบาศก์เมตร20 ลูกบาศก์เมตร30 ลูกบาศก์เมตรจะไม่เกิน100นะครับเขาก็จะใช้พวกนี้ที่มีขายกันอยู่โดยทั่วๆไป นะฮะส่วนไอ้ตัวถังสำเร็จรูปที่ติดตั้งกับที่ก็คือติดตามตามครัวเรือนพวกนี้ก็คือเป็นบ้านเดี่ยวเป็นทาวน์เฮาส์หรือบ้านจัดสรรโดยทั่วๆไปที่นิยมใช้กันอยู่ก็จะใช้ถังชนิดนี้นะครับแล้วก็ยังมีสำนักงานหรือหน่วยงานของภาครัฐเช่นมีบ้านพักของราชการหรือเป็นอาคารหนึ่งอาคารใดอาคารหนึ่งที่มีคนทำงานไม่เยอะมากนะฮะเขาก็จะใช้ถังพวกนี้เหมือนกัน นะฮะก็ยังใช้ได้อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้คือใช้แพร่หลายถ้าสรุปกันแล้วจริงๆก็คือไอ้ถังขนาดเล็กเนี่ยเยอะมาก ทีนี้มันดูถึงการทำงานนะฮะขั้นแรกเลยเนี่ยน้ำเสียทั้งหมดเนี่ยถ้าหากว่าเป็นอาคารหลายๆอาคารก็จับรวมกันมาเยอะๆนะฮะระบบท่อมันก็จะต้องเดินขึ้นมาเนี่ยมันก็จะยาวนะฮะยิ่งยาวเท่าไหร่ค่าระดับมันก็จะลดลงลดลงลดลงมันก็จะอยู่ต่ำมากถ้าต่ำมากเกินไปในการติดตั้งถังเนี่ยถังมันจะอยู่ใต้ดินมันจะอยู่ลึกนั้นการบำรุงดูแลรักษาเนี่ยลำบากเขาก็จะออกแบบมาให้มีตัว บ่อสูบ ซึ่งเอาน้ำเสียทั้งหมดนะมาสู่ที่บ่อสูบไอ้ถังกรองไร้อากาศเนี่ยมันก็จะมีตัวสถานีสูบซึ่งสถานีสูบเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับสภาพของพื้นที่ว่าจำเป็นต้องใช้หรือไม่ต้องใช้ถ้าหากว่าลึกมากเขาก็จะใช้นะครับเป็นตัวสถานีสูบสูบเข้าไป ที่ตัวบ่อเกิด นะครับจากไอ้ตัวบ่อเกิดก็จะเก็บพวกกากตะกอนส่วนหนึ่งนะฮะเหมือนเป็นการปรับสภาพน้ำมาด้วยแล้วเอากากตะกอนที่ย่อยสลายไม่ได้มาอยู่ที่เกิด ส่วนหนึ่งของเสียที่ผ่านเข้าไปสู่ถังกรองไร้อากาศไอ้ตัวนี้แหละเป็นตัวสำคัญและเป็นหัวใจหลักซึ่งมันจะมีตัวกลางนะฮะซึ่งให้จุลินทรีย์มาอาศัยเพื่อดักกินของเสียเนี่ยอยู่ส่วนน้ำที่ผ่านการบำบัดจากตรงนี้ไปแล้วเนี่ยก็จะลงไปที่ตัว ถังตกตะกอนเพราะว่าถ้ามันมีขนาดใหญ่ตะกอนมันก็เริ่มเยอะเมื่อเริ่มเยอะมันก็ต้องจำเป็นต้องมีถังตกตะกอนเพราะนั้นถังตกตะกอนนี้จะอยู่ข้างก้นส่วนข้างบนก็จะเป็นน้ำใสนี่แหละที่เราสามารถที่จะปล่อยออกสู่ สิ่งแวดล้อมภายนอกได้นะครับส่วนตะกอนก็มีอยู่2อย่างก็คือ เยอะก็เอาไปกำจัดหรือถ้ากระบวนการยังย่อยสลายได้ไม่หมดเขาก็จะติดตั้งปั๊มแล้วก็สูบกลับเอาเข้าไปในตัวถังกรองไร้อากาศเพื่อไปบำบัดต่ออีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่2เพื่อให้น้ำเนี่ยมันมีคุณภาพดีขึ้น ในการออกแบบเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสภาพของพื้นที่ถ้าเขาออกแบบมันเล็กระยะเวลาในการบำบัดมันเร็วเกินไปเขาก็กลัวว่ามันจะไม่ทันในการกระบวนการให้ย่อยสลายพวกของเสีย นะฮะในตรงนี้เนี่ยได้เนี่ยเขาก็จะเอาปั๊มตัวนี้สูบกลับเข้าไปเขาเรียกว่า return กลับเข้าไปที่ ตัวระบบบำบัดอีกทีหนึ่งที่มีตัวกลางอยู่เพื่อเพิ่มจำนวนตัวของจุลินทรีย์มันนะฮะมันก็จะดักกินของเสียในนี้ให้หมด อีกรอบหนึ่งเพื่อจะให้คุณภาพของน้ำเนี่ยมันดีขึ้นนะฮะทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบและสภาพของพื้นที่ ไอ้ตัวบ่อสูบเนี่ยนะครับ ที่จำเป็นจริงๆถ้าเขาจะต้องใช้กันเนี่ยส่วนมากจะเป็นพวกอาคารที่มีอยู่หลายๆอาคาร2อาคาร3อาคารหรืออาคารที่มีขนาดยาวอะไรทำนองนี้ซึ่งน้ำเสียที่เข้ามามันจะต้องเดินท่อเข้ามายาวถ้าท่อตัวนั้นเดินเข้ามามันลึกเรื่องเพราะเราต้องมีค่า slope มันนะฮะ ตามสภาพของพื้นที่มันถ้ามาเข้าสู่ไอ้ตัวถังบำบัดน้ำเสียได้เนี่ยมันจะมีความลึกมากตกเป็นเมตรอย่างเงี้ยซึ่งอย่างเงี้ยเขาจะไม่ทำกันแล้ว เพราะว่าถังมันจะลึกมากในการบำรุงดูแลรักษาเนี่ยมันลำบากเขาก็จะเอาตัวสถานีสูบตัวเนี้ยไปติดตั้งไว้ เพราะให้น้ำเนี่ยมารวมอยู่ในถัง บ่อสูบแล้วก็มีปั๊มปั๊มก็จะทำหน้าที่ สูบน้ำตัวนี้เอาไปเข้าสู่ตัวระบบบำบัดน้ำเสีย อีกทีหนึ่งแต่ถ้าเป็นที่ตื้นๆไม่มีปัญหาก็ลงมาได้ปั๊บเขาก็ต่อเข้าเลยก็ต่อเลยไม่จำเป็นต้องมีตัว สถานีสูบคือพูดง่ายๆว่าไอ้ตัวสถานีสูบเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยเราจะใช้กับพวกถังขนาดใหญ่พวกอาคารใหญ่ๆถังมันก็จะใหญ่ตามการเดินท่อมันก็จะยาวแล้วก็มีความลึกมากก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยในการสูบส่งเข้ามาอีกทีนึง น้ำเสียที่สูบจากตัวสถานีสูบหรือเข้ามาโดยตรงก็แล้วแต่ขั้นตอนแรกเลยก็คือยังไงก็ต้องมาที่ตัวส่วนเกิดก่อน เพราะฉะนั้นไอ้ส่วนตัวเนี้ยตัวเกิดเนี่ยมันก็จะรวบรวมน้ำเสียที่เข้ามาซึ่งมันจะมีพวกกากตะกอนนะฮะบางส่วนก็ย่อยได้บางส่วนก็ย่อยไม่ได้นะฮะก็จะเอามาไว้ที่ถังเกิดนั้นถังเกิดเราจะเห็นได้ว่าเราพูดถึงบ่อเกิดบ่อซึมไปแล้วไอ้บ่อเกิดเนี่ยเห็นว่ามันไม่มีอะไรเลยกากเข้ามาแล้วก็จุลินทรีย์ที่ไม่ต้องการเส้นก็จะย่อยแต่มันจะมีกากตะกอนที่ย่อยสลายไม่ได้มันก็จะตกค้างอยู่มันถึงได้เต็มง่ายแล้วก็ตันได้ง่ายเต็มได้ง่ายกว่านะฮะทีนี้พอมาพูดถึงถังพวกสำเร็จรูปขนาดใหญ่ขึ้นมาแล้วเนี่ย ไอ้พวกถังกรองไร้อากาศเนี่ยไอ้ตัวนี้เกิดกระบวนการย่อยในระดับหนึ่ง นะฮะค่าความสกปรกมันจะลดลงไปได้ในระดับหนึ่งนะฮะประมาณสัก 40% นะฮะหลังจากนั้นมาไอ้ตัวเกิดเนี่ยบางคนเขาก็ออกแบบมาบางให้ใช้ปั๊มสูบเข้ามาที่ตัวถังกรองไร้อากาศแต่บางที่เขาก็ใช้ ปล่อยให้มันไหลเข้ามาเอง โดยธรรมชาตินะฮะในการออกแบบทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการออกแบบ จากที่ตัวถังเกิดนะฮะน้ำที่เข้ามาเนี่ยก็คือเข้ามาที่ตัวถังกรองไร้อากาศเห็นไหมฮะซึ่งถังกรองไร้อากาศนี่แหละตัวนี้แหละคือตัวสำคัญเป็นหัวใจหลักของตัวระบบบำบัดน้ำเสีย นะฮะซึ่งตัวนี้เองเนี่ยจะเกิดกระบวนการในการย่อยสลายพวกของเสีย นะฮะจุลินทรีย์ที่จะเกิดก็มักจะเกิดอยู่ในนี้แล้วอาศัยไอ้ตัวกลางตัวเนี้ยอยู่จำนวนมากเพื่อดักกินของเสียที่เข้ามาเนี่ยให้ได้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วให้น้ำมันออกไปโดยมีคุณภาพมากที่สุดซึ่งตัวนี้มันจะต่างกับไอ้ตัวบ่อเกิดบ่อซึมบ่อเกิดเราบ่อเกิดบ่อซึมมันจะไม่มีมันมีแค่เกิด ใช่ไหมฮะแต่ไอ้นี่มีเกิดดักไว้แล้วแล้วก็เอามาบำบัดอีกขั้นตอนหนึ่งนะฮะนั้นตัวนี้คือตัวหัวใจหลักเลยเขาจะต้องเลี้ยงเชื้อทั้งหมดให้ไปเกาะอยู่ที่ตัวกลางนั่นจะเห็นได้ว่าไอ้พวกนี้น้ำออกมามักจะใสกว่าเพราะอะไรเพราะว่าพวกกากตะกอนส่วนหนึ่งที่ย่อยไม่ได้ไปอยู่ข้างก้นส่วนจุลินทรีย์มันไม่ได้ลอยอยู่ในน้ำธรรมดามันก็จะเกาะอยู่ที่ตัวกลางเป็นจำนวนมากเพื่อดักกินของเสียนะฮะนี่เป็นการพัฒนาให้ประสิทธิภาพของน้ำเสียมันดีขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูถึงอีกขั้นตอนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งส่วนนี้เขาเรียกว่าส่วนตกตะกอน ถังที่ผ่านกระบวนการบำบัดแบบถังกรองไร้อากาศมาแล้วเนี่ยน้ำทั้งหมดเนี่ยก็จะมาถึงที่ถังตกตะกอนเพราะมันยังมีกากตะกอนบางส่วนเนี่ยอยู่ไอ้กากตะกอนตัวเนี้ยมันก็จะมาอยู่ที่ตัวถังตกตัวนี้ก็จะเก็บไว้ตะกอนทั้งหมดมันก็จะไปโดนกักไว้ในตัวถังตกข้างบนน้ำก็จะใสขึ้นนะครับน้ำใสตรงนี้นี่เองที่เราต้อง ผ่านการบำบัดแล้วก็คือออกสู่แหล่งน้ำสาธารณะหรือออกสู่สิ่งแวดล้อมภายนอกได้แต่มันก็มีบางรุ่นบางอย่างที่คือมีความจำเป็นว่าถังมันพื้นที่มันไม่พอเขาเลยออกเล็กเกินไประยะเวลาในการบำบัดมันเร็วเกินไปมันย่อยกันได้ไม่หมดเขาก็จะติดตั้งปั๊ม แล้วก็สูบเอาไอ้ตะกอนถังตกตะกอนตรงเนี้ยเอากลับเข้ามาที่ ตัว ถังกรองไร้อากาศอีกทีหนึ่งเป็นครั้งที่สองเพื่อให้บำบัดนะให้หมดหรือให้ต่ำ เนี่ยในการกำจัดส่วนมากแล้วที่อยู่ทั่วๆไปเราก็จะใช้เฉพาะ ตัวรถ ของเทศบาลบ้างหรือเอกชนเอาสู่ไป นะครับระบบที่มีใช้ก็อยู่อย่างเช่นพวกอุตสาหกรรมหรือว่ามีคอนโดขนาดใหญ่นะครับต้องออกแบบเฉพาะที่หรือที่สามารถซื้อในท้องตลาดเอาเข้ามาติดตั้งได้นะฮะเราก็จะใช้เป็นแบบชนิดออกแบบเองกับซื้อเข้ามาเนี่ยในการติดตั้ง นะครับ พวกนี้จะรับน้ำเสียได้ปริมาณค่อนข้างเยอะนะฮะส่วนไอ้ตัวถังที่ติดตั้งกับที่เนี่ยมันก็จะไปใช้กับบ้านครัวเรือน ธรรมดาโดยทั่วๆไปนะครับ คือถ้าเป็นถังกรองไร้อากาศนะฮะปัญหาแล้วก็อุปสรรคเนี่ยที่เกิดขึ้นที่เจอกันอยู่โดยประจำเลยเนี่ยฮะหนึ่งถังพวกนี้ถ้าเป็นถังสำเร็จรูปโดยทั่วไปเนี่ยหนึ่งก็จะมีฝาขนาดเล็ก เวลามาเกิดการอุดตันหรือว่า ตัวกลางเนี่ยแตกบ้างหักบ้างอะไรบ้างวิธีการเปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนมันอะไรมันเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับเพราะมันลงไปในถังไม่ได้ถังมันมีขนาดเล็กมากนะครับอันนี้ที่ทำให้เป็นปัญหาในเรื่องของการดูแลรักษาค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากนะครับ ส่วนอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือเรื่องของไขมันเพราะฉะนั้นไขมันตามครัวเรือนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ้านพักอาศัยหรือจะเป็นพวก อาคารสูงพวกคอนโดอะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งมันจะมีไขมันเนี่ยติดมานะฮะถึงแม้เขาจะมีการดักไว้ส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งมันมาไขมันมันไม่ได้เกิดแค่วันเดียวหรอกมันเกิดจากการสะสมนานไปนานไปนานไปปั๊บมันก็จะเกิดการสะสมยกตัวอย่างให้เห็นว่าอย่างเช่นถ้าเป็นสถานีสูบมันเป็นบ่อแรกเลยที่น้ำต้องมาก่อนเพราะนั้นถ้าน้ำตรงนี้นิ่งเมื่อไหร่ขึ้นมาปั๊บอยู่แรกๆมันก็จะเกาะก่อนเพราะนั้นถ้ามันมีอะไรที่เป็นให้มันยึดเกาะได้ไขมันมันก็จะยึดเกาะอย่างเช่นถ้ามาที่บ่อสูบพวกเหล็กพวกโซ่พวกอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพลาสติกเป็นโลหะ ที่มันสามารถเกาะได้เนี่ยเขาก็จะเกาะที่ตัวลูกลอยก็ได้เกาะมากปั๊บลูกลอยมันหนักมันก็จะไม่กระดกกระดกปั๊มก็ไม่ทำงานกรณีนี้มันจะทำให้น้ำเนี่ยย้อนกลับเข้าไปจะเกิดการอุดตันนะครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเขาหลุดมาได้เนี่ยถ้ามันหลุดมาตรงตัวกลางได้เนี่ยมันก็จะไปเกาะอยู่ที่ตัวกลาง เพราะนั้นตัวกลางเนี่ยเราบอกแล้วว่าเรามีไว้เพื่อให้จุลินทรีย์เนี่ยไปเกาะอาศัยเพื่อไปกินของเสียหรือย่อยสลายของเสียนั้นแต่ถ้าไขมัน มันเข้าไปยึดเกาะได้เมื่อไหร่ จุลินทรีย์ก็ไม่มีที่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน้ำที่เข้ามาเท่าไหร่ปั๊บมันก็จะต้องรีบออกเพราะจุลินทรีย์มันไม่ได้เกาะอยู่ตรงนี้ไม่มีที่เกาะแล้วถ้าไม่มีจุลินทรีย์ มันจะเอาอะไรไปย่อยสลายสารอินทรีย์ได้ใช่ไหมฮะมันก็จะทำให้สารอินทรีย์ตรงนั้นนะตกค้างอยู่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นน้ำที่ออกไปจะไม่มีคุณภาพน้ำที่ดี นะฮะ นี่คือปัญหาและอุปสรรคของตัวแบบถังกรองไร้อากาศครับ คือถังบำบัดน้ำเสียชนิดพวกนี้เนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยน้ำเสียที่เข้ามาเนี่ยมันจะมีในเรื่องของสิ่งที่ไม่สามารถจะย่อยจุลินทรีย์ย่อยสลายไม่ได้ เช่นพวกผ้าอนามัย นะครับ ถุงพลาสติก ถุงยา มีหลายชนิดนะฮะที่ย่อยไม่ได้ หลอดกาแฟยังมีเลยนะครับ ที่เข้ามาที่เจอกัน มันเป็นเศษที่ว่า ทุกอย่างที่สามารถที่จะเข้ามาได้ เกิดจาก คนทั้งนั้นนะฮะไม่ได้เกิดจากอย่างอื่นเลยที่เข้ามา เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้พอเข้ามาสู่ตัวระบบขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันทำให้ประสิทธิภาพของตัวระบบลดลง เช่น ถ้าไปอุดตันที่เส้นท่อ ท่อนั้นเองก็ไม่สามารถที่จะเข้าสู่ระบบบัดน้ำเสียได้ หรือถ้าไม่ตันเลยก็คือเข้ามาได้เป็นบางส่วน ก็น้ำมันก็จะเข้ามาน้อย มันก็จะไปติดค้างอยู่ ก็เกิดการอุดตันขึ้นได้ในอนาคตเหมือนกัน นะครับ แล้วก็กระบวนการในการบำบัดก็จะลดลง ประสิทธิภาพก็จะต่ำ นะครับ ผลสุดท้ายก็ต้องมีการบำรุงดูแลรักษากัน